อาร์ต ไอ้อาร์ต ฮัลโหลหลอดเหรอ
อ้าวต้นเหรอ ว่าไงเพื่อน
กูคิดถึงไอ้อัดว่ะไปหามันกัน
ไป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 ด้วย กูก็คิดถึงมันอยู่เหมือนกัน เออได้ได้ เดี๋ยวเจอกันเพื่อน
โอเคเพื่อน เจอกัน
หยอกขับรถดีๆหน่อยก็ได้ รถมันเยอะ
ต้องยุ่งกับกูนะมึงนั่งนั่งเลยนะที่นั่งมึงนั่งเลยเฮียกูกำลังสนุก
ขับให้มันดี
กูขับดีแล้วเนี่ยฮะ
ไอ้ต้นมึงก็เชื่ออีเจ๊มันหน่อยเดี๋ยวมันเป็นห่วง
กัดกันอีกแล้ว
หากเธอจากไปคงทำให้ฉันนั้นเศร้าใจ
เฮ้ยอาร์ต
เฮ้ย มาได้ไงวะเพื่อน <laughs> อีเจ๊เป็นทำไมวะเนี่ยไอ้โป้งไอ้ต้น คิดถึง ไอ้ก่อนหน่อยเว้ยเจ๊ เจ๊เจ๊
มันไกลอย่างงี้วะเนี่ย
ไอ้ โป้งหัวร้อนสบายดีสบายดี
โอ้ยอาร์ตกูโคตรคิดถึงมึงเลยเฮ้ย
เสียต้นเสีย้ต้นเสียต้นเป็นไงมาไง
โอ ย โอ้ยโคตรคิดถึงเลยเมื่อคืนฝันถึงมึงอ่ะคิดถึงเลยชวนเพื่อนๆแม่งมา
จริงอะแต่ก็ดีใจ
เอ้ยเดี๋ยวมึงดู มึงดูว่ากูพาใครมาด้วย
นะ ไหนใคร
เนี่ย
ไอ้หลอด สบายดีเพื่อน
บายดีเพื่อน
คิดถึงมึงวะ
กูก็คิดถึงมึงว่ะ
มาเข้าบ้านกูก่อนมาร้อนมาร้อน
ร้อนร้อนร้อนไป
ถ้ามึงมาช้าอีกเดียวนะไม่เจอกูแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
กูจะไปตกปลาชิวๆเดี๋ยวริมแม่น้ำ
โอ้โหไกล้ปะ
โอ ย
ไม่ไกล
จริงอ่ะ
ไปไปด้วยดิไปไหม
ยังก็ดีอ่ะเพื่อน
ไปดิไปดิ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ดู
ไหนๆก็มาแล้ว
อ่าโอเคเดี๋ยวเตรียมข้าวของกัน
โอเคได้
นะ ไป
งั้นไปตกปลา
ไปตกปลากันริมแม่น้ำ
จะขนอะไรมาเยอะแยะมากมายวะเนี่ย
มึงจะบ่นหาเลยนักหนาวะตอนมึงอยู่กองถ่ายนะแม่งแบกไฟต้นหนึ่งเป็นตันๆมึงยังทำได้เลย
อันนั้นมันงานเว้ยได้เงินด้ว้ย
โอ ยมึงบ่นหนึ่ง
เอานะอย่าบ่นกันเลยกูอยากจิบเบียร์กับพวกมึงละไป
อ่ะไปไปไป
พวกมึงรู้ใช่ไหมว่ากูพามาที่นี่ทำไมอ่ะ อยากมารำลึกความหลัง ชาวกองถ่าย นานแล้วเราไม่ได้มาที่นี่กูตั้งใจจะพามานานแล้วล่ะแต่ว่ามันมืดค่ำเวลาที่เราเลิกงานเลิกกอง อืม
เห็นตกปลาแล้วอะ ทำให้คิดถึงตอนอยู่กองถ่ายพระนเรศวรอะ พอเลิกกองพวกเองก็ เอาไปตกปลากันที่แม่น้ำสะโตงกันเนี่ย
แม่น้ำแคว
มันน้ำโตบ้านมึงอยู่ที่นี่มันอยู่พม่าเว้ยอีเจนี่แม่งอะไรเนี่ยสติเลอะเลือนว่ะเออไม่ไหว
อีเจมึงก็พูดไปเรื่อย
พูดถึงกองถ่ายเลสวนนะกูก็ไม่นึกนะว่าเขาจะไปสร้างค่ายถ่ายหนังใหญ่ขนาดนั้น
อืม
อลังการมากเลย
ใช่ใช่ใช่
คิดถึงความหลังนะที่ทำที่นั่น
โคตรอลังการอ่ะยิ่ง
พูดถึงค่ายนเรศวรน่ะ
อืม
กูก็อยากไปว่ะเฮ้ยพรุ่งนี้มึงพากูไปด้วยนะ
โอ้ย ช่วงนี้เขาปิดเว้ย
เอาเหรอ
กูอยากพาไปชิบหายเลย
กูก็อยากไปกูอยากเห็นไอ้ต้นจีบตัวประกอบ
<laughs> มึงก็พูดเกินไปฮะโอ้หายกูไม่เจ้าชู้ไม่ได้เฮ้ยแต่กูว่ามันมีอีกโลนึงที่กูแบบไปเห็นล่าสุดจากหนังมาหรืออะไรสักอย่างอ่ะแม่งโคตรอาร์ตเลยเฮ้ยอัดกูตรงอะไรวะเดี๋ยวกูจำไม่ได้ว่ะ
หนังเรื่องอะไร
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ล่าสุดของฉันเลย
อะไรวะ
นี่ขุนพันสามถ่ายโลงกระดาษ
ลงกระดาษ
ใช่โอ้บรรยากาศสุดยอด
อืมมันเป็นเป็นไงบ้างวะบรรยากาศ
โคตรแบบ อะไรอะแบบวินเทจเลย
อืม
ชุมโจรชุมโจร
ใช่ไหม
อืม
เออ
สวยงามไหม
เฮ้ยอัด ถ้ากูจำไม่ผิดนะ คู่กรรมมาถ่ายที่นี่ปะวะ
โอ้ย คู่กรรมเขาถ่ายที่นี่ทุกภาคตั้งแต่พี่เบิร์ดจนถึงณเดชน์นะ
อืม
พูดถึงหนังคู่กรรมอะ location ที่ ฮิตที่สุดก็คือตลาดปากแพรก เขาถ่ายที่นั่นน่ะทุกเวอร์ชั่นเพราะว่ามี ตึกรามบ้านช่องที่ร่วมสมัย แล้วล่าสุดนะเว้ย ซีรีส์สงครามส่งด่วนน่ะ เขาไปถ่ายทำที่ ตลาดปากแพรก ส่วนไอ้ฉากท่าทรายอ่ะเขาไม่ได้ถ่ายเมืองเหนือนะมึงเขาจะถ่ายทำที่ ท่าม่วงกาญจนบุรีเรานี่แหละ แล้วรู้สึกว่าจะมีหนังฮอลลีวูดนะเว้ยเรื่อง The Railway Man อ่ะมาถ่ายทำที่สะพานข้ามน้ำแควแล้วนี่แหละ แล้วยังมีถ่ายทำที่สุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรักที่นั่นอ่ะเขาฝังร่างทหารสมัยสงครามอ่ะไว้เยอะมาก ช่องเขาขาด แล้วก็สะพานวัดวังวิเวการามหลวงพ่ออุตมะ นอกจากนี้นะ ยังมีถ่ายทำที่ถ้ำกระแส ถ้ำเฉลย แล้วไฮไลท์นะโป้ง สะพานรถไฟสายมรณะเว้ยล้วนแต่เป็นที่ดังทั่วโลกเลยนะมึง
เฮ้ยจะมีอีกที่หนึ่งว่ะรู้สึกว่าจะเห็นอยู่ในละครช่องสามเข้ามาถ่ายอยู่นะ
ใช่ เมืองมัลลิกา
อีเกมอีก
ละครใจขังเจ้าเว้ย
ใช่ไหม
อ่าแล้วให้ ช่วยกันคิดว่าทำไมเขาถึงนิยมมาถ่ายที่เมืองกาญ
อืมทำไมถึงนิยมถ่ายเมืองกาญเหรอ
เอาง่ายๆเพื่อนเรามากันบ่อยมากอะนะหนึ่งคือเมืองกาญอ่ะไม่ห่างจากกรุงเทพ
อืม
แล้วค่าใช้จ่ายไม่สูง
เออ
อาหารการกินอร่อย
ร้อยกว่าโลเองนะเมืองกาญเนาะ
ใช่ที่พักมีหลายราคา มีภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์เมืองกาญขาดอยู่อย่างเดียวเว้ยขาดทะเล พวกมึงจำหนังฝรั่งที่เราเลี้ยงปิดกล้องกันได้เปล่าวะ
จำได้ดิที่มึงขับรถคว่ำไง
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนมึงพูดไปเหอะ กูไม่โกรธพวกมึงหรอก เรื่องมันผ่านมานานแล้ว กูเข้าใจว่าวันนั้นน่ะมันเป็นอุบัติเหตุ กูไม่เคยโกรธพวกมึงเลย แต่กูดีใจด้วยซ้ำ ว่ามีพวกมึงเป็นเพื่อน ถึงตากูมองไม่เห็นนะ แต่ใจกูมองเห็นนะเว้ย กูต้องขอบคุณพวกมึงทุกคนเลย ที่พวกมึงอ่ะเป็นตาให้กู เวลาไปไหนมาไหนก็เอากูไปด้วย กูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงอ่ะ รำคาญกูหรือเปล่ากูเป็นภาระให้พวกมึงหรือเปล่าแต่กูสัมผัสได้ว่าพวกมึงอ่ะ ไม่ทิ้งกูแน่ๆบางครั้งกูก็คิดว่ากูอ่ะเป็นภาระให้พวกมึงด้วย
อืม เดี๋ยวเพื่อนกัน
เวลาไปไหนอ่ะ มึงก็ต้องคอยจูงกู ไอ้ต้นต้องคอยจูงแขนกู ไอ้อาจก็ต้องคอยประคองกู
กูขอโทษนะไอ้หลอดถ้ากูขับรถ ไม่ประมาทวันนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่
มึงคงไม่เป็นแบบนี้หรอก
ไม่เป็นไรหรอกเราเพื่อนกัน นี่แหละที่เขาเรียกมิตรภาพ
เว้ย เพื่อนกัน อ่า
คือ
ไป
ถ้ามีเวลานะกูอยากจะพาพวกมึงไปที่ที่หนึ่งว่ะไปตั้งแคมป์นอนเต็นท์ทำอาหารกัน
ที่ไหนวะ
ปีล็อกบ้านอีต่อม ถ้ากูไม่ตายก่อนนะเว้ย ไปกับกูนะเว้ย
ไม่ต้องเอ่ยคำใดให้มากความ
ถ้ามึงไม่ตายกูก็ไปกับมึง
ไม่เคยมีอะไรให้สงสัยคำว่าเพื่อนของเรานั้นยิ่งใหญ่มึงกับกูไม่ใช่คนห่างไกลกัน กูเจ็บมึงก็เจ็บ กูล้มมึงคอ
อะไรเงี้ย ไอ้ต้น
เออกู
ไอ้ป้อง
เฮ้ยเห็นนี่ว่า
อีเจ๊ อุ้ย
โอ้ยกูดีใจเว้ย
เฮ้ยกูมองเห็นแล้ว
กูดีใจมึงด้วยมึงเห็นแล้ว
ดีใจล่ะ
เอาแล้ว ไอ้อัดไปไหนอะ
อืม เพื่อนมึงฟังกูนะเว้ย อัดมันตายไปแล้ว
อัดมันป่วยมานานแล้ว แต่มันไม่ยอมบอกพวกเรา จนอาการมันหนักขึ้นเรื่อยๆ จนมันรู้ตัวว่า มันน่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน มันเลยเขียนจดหมาย มอบดวงตาคู่นี้ให้กับมึง ก่อนที่มันจะสิ้นใจตาย
มันตาย ทำไมมึงไม่บอกกู กูจะไปบ้านอีต่อง ปีล็อก กูจะไปกับไอ้อัด
ไอ้อัดมันตายไปแล้ว
แต่ตามันอยู่กับกู
กูล้มมึงฉุดดึงกันทุกคืนและวันไม่เคยเดียวดายมีมึงกับกูเดินข้างกันไป ไม่ต้องพูดให้ใครเข้าใจ พวกเรารู้กัน อาจมีวันที่ทางมันมืดมนแต่เราสองคนยังคงมองตา ถึงไม่บอกแต่ก็รู้ว่าเพื่อนกันอยู ตรงนี้ ตลอดมา เพื่อนกันอยู่ตรงนี้ ตลอดมา